สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขจักรราศีลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับตรงกับวันจันทร์แรมสิบสองค่ำเดือนสี่ปีฉลูครับ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้มีดาวอะไรเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างมาดูกันครับ วันนี้อาจารย์อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมพิธีกรรมพระราหูย้ายราศีนะครับ รอบนี้พระราหูจะย้าย ในวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปนะครับย้ายเข้าจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษนะครับ พระราหูจะทำการย้ายอยู่ในราศีนั้นๆเป็นเวลาปีครึ่งนะครับหนึ่งปีครึ่งนะครับคือสิบแปดเดือนนั่นเองนะครับ ดาวใหญ่เมื่อทำการย้ายย่อมส่งผลในดวงชะตาของทุกท่านครับ ถามว่ากระทบกี่ราศีกระทบทั้งหมดทุกราศีอยู่แล้วแต่กระทบคนละเรื่องราว เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเริ่มตั้งแต่ราศีเมษเลยครับเพราะเขาเขาย้ายมาสู่ราศีเมษถูกไหมครับจะส่งผลตรงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือราศีเมษแล้วก็ราศีพฤษภนะครับ สองราศีนี้จะถูกหวยเป็นพิเศษครับผมนะครับอ่า <laughs> ถูกหวยพระราหูมาเข้านะครับพระราหูนี่คือดาวบาปเคราะห์แปลว่าดาวโทษทุกข์นะครับเป็นทุกขลาภนะครับและคดีความสุขภาพอุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนักโหราศาสตร์ส่วนมากถึงกลัวดาวพระราหู เพราะดาวราหูเป็นดาวที่แก้ยากแก้ยากจริงๆครับเอาให้ตกจริงๆแก้ยากนะครับไม่ไม่ใช่ว่าจะแก้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าจะไหว้ยังไงก็ได้ท่านเข้าใจผิดถ้าไหว้เพื่อจะสักการะบูชาคุณไหว้ยังไงก็ได้แต่ถ้าจะไหว้เพื่อจะการบูชาในการเกี่ยวกับดาวพระเคราะห์ในการดวงชะตาแทรกเสวยหรือดาวพระเคราะห์ย้ายราศีเนี้ยมันจะเป็นจุดพิกัดในรูปแบบเฉพาะเจาะจงครับแล้วบังเอิญศาสตร์นี้อาจารย์ได้เรียนมาของหลวงพ่อเกษมวัดม่วงอ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญครับผมนะสมัยอาจารย์เป็นเณรนะครับวัดนี้นี่สร้าง สร้าง วัดเนี่ยจากความสามารถในการดูดวงของหลวงพ่อด้วยส่วนหนึ่งนะครับจากการทำพิธีต่างๆอาบน้ำมนต์ถอนคุณถอนของเช่าวัตถุมงคลอะไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ให้ตัวเลขด้วยนั่นเองนะครับแต่การให้ตัวเลขของหลวงพ่อนั้นคือมีเทวดามาบอกนะครับเพื่อโปรดญาติโยมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะอาจารย์จึงได้เรียนพิธีกรรมอย่างถูกต้องจากพิธีดีๆอย่างนี้นะครับปัจจุบันหาดูไม่ได้แล้วนะครับไม่ใช่การสวดดาวนพเคราะห์นะครับนพเคราะห์ทั้งแปดนั้นไม่ใช่พิธีนี้คือการบูชาย้ายราศีตรงๆครับ เมื่อราหูย้ายราศีเข้าราศีเมษกับราศีตุลนะครับสองอันนี้สองราศีนี้ถูกหวย ถูกหวยยังไงครับก็คุณก็จะรับเป็นทุกขลาภทันทีเลยครับนะใครที่มีสุขภาพไม่ดีอุบัติเหตุเพศภัยก็ระมัดระวังเอาไว้นะครับ
ไม่ใช่ถูกหวยกินเหรอ
ไม่ได้ถูกหวยกินครับอันนี้อันนี้อันนี้คลิปเปรียบเทียบง่ายๆอันนี้ไปเทียบกันขำๆนะครับ
ค่ะ
อ่าเอ่อเพราะว่าสองราศีนี้ต้องระวัดระวังให้ดีนะครับชาวราศีเมษ
อืม
เอาราศีเมษก่อนเลยนะครับราศีเมษเนี่ยดาวเจ้าเรือนราหูเนี่ยมาจากเรือนลาภะนะครับโชคลาภท่านมีครับแต่เป็นทุกขลาภ
อืม
นะครับแต่ว่าเมื่อราหูไปอยู่ตรงไหนจะค้นวุ่นวายเลยนะครับแสดงว่าคุณจะมีเรื่องยุ่งวุ่นวายเครียดวิตกกังวล เอาว่ามันมันเป็นแนวทางของการเครียดมากกว่านะครับอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆคดีความอะไรพวกนี้คุณถ้าคุณจ่อจ่อ จ่อจ่ออยู่จะทำแบบจ่อๆคุณต้องถอยมาก่อนที่ราหูจะย้ายนะครับแต่ถ้าย้ายออกมาแล้วไม่ทันนะเพราะว่าจะสำแดงฤทธิ์แล้วครับก็จะคุยเรื่องที่คุณทำเอาไว้ให้คุณเดือดร้อนนั่นเองนะครับและยังมีอีกว่ามันมาจากเรือลาภะใช่ไหมครับคุณถูก ถูกเลขโชคลาภได้คุณมีโชคมีลาภได้แต่คุณก็มีเคราะห์เป็นทุกขลาภกลับกันนี่แหละครับ ได้เงินมาอาจจะต้องเสียเงินออก นี่คือทุกขลาภนั่นเองนะครับบางท่านบอกฉันไม่ถูกดีกว่าเพราะการเป็นทุกข์เนี่ยบางทีไม่รู้ต้องแลกด้วยอะไรแต่ดาวมันบอกดาวคือเหตุที่บอกว่ามันจะเกิดสิ่งนี้นะนั่นเอง โดยการบทออกมาเป็นสถิติของดวงดาวนะครับส่วนราศีตุลนะครับท่านจะมีปัญหากับบุตรบริวารต้องระมัดระวังนะครับระวังจะเกิดการแตกแยกเมื่อดาวราหูอยู่ในเรือน ปุตตะของชาวราศีตุลนะครับโปรเจกต์ใหม่ๆเอ่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น บุตรบริวารคุณเองก็ระมัดระวังจะสร้างเรื่องหรือจะเกิดปัญหาได้นะครับต้องระมัดระวังนะครับบางท่านเนี่ยลูกหลานอาจจะหรือบุตรหลานหรือบริวารที่อยู่ในครอบครองอาจจะเจออุบัติเหตุก็เป็นได้ต้องระมัดระวังนะครับรวมถึงท่านที่คิดจะโปรเจกต์ใหม่ๆลงทุนใหม่ๆช่วงนี้ให้ชะลอไว้ก่อนนะครับศึกษาให้ดีๆดูให้มั่นๆดูให้ถ่องแท้นะครับอาจจะพลิกล็อกอาจจะถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังก็เป็นได้นะครับแต่ราศีนี้จะโดนสองเรื่องครับเรื่องที่สองคือเรื่องของความรักนะครับก็ต้องบอกความรักของท่านเนี่ยช่วงนี้ระวังจะมีปัญหาได้ระวังรักแทรกรักซ้อนนะครับระวังจะเสียคนรักนะครับก็ระวังจะเสียคนรักอันนี้เป็นคนระวังจะเสียของรักด้วย
อืม
นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งของ
จากเป็นจากเป็นจากตาย
อะไรอย่างนี้เป็นต้นอาจจะไม่ถึงอาจจะ อาจจะเรียกว่าแฟนของคุณอาจจะเจอเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นก็เป็นได้นะครับนี่คือชาวราศีตุลนะครับเอาอีกสักสองราศีโดยย่อๆนะครับ ถามว่าก็โดนทั้งสิบสองราศีนะอ่าก็ต้องมา
แต่ว่าราศีไหนจะโดนเรื่องอะไรแตกต่างกันไป
อ่า ราศีมีนชาวราศีมีนนะครับ ราหูมาจากเรือนวินาศมาอยู่ในเรือนการเงินนะครับแสดงว่า คุณระวัง จะถูกเสียตังเสียเงินเสียทองถูกหักหลังถูกแทงข้างหลัง นะครับเช่นคุณไปค้ำประกันแล้วคุณได้เงินใช่ไหมอ่าอาจจะมาต้องมาแดงทำให้คุณต้องมาเสียเงินที่มากกว่าที่คุณได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่บางท่านกลับกันถ้าท่านอยู่ในเรื่องของสีเทาๆกลับดี เอาแปลกไหมอ่ะทำอะไรเทาๆกลับปังนะครับ เนี่ยครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เมื่อราหูไปอยู่ในเรือนเรือนการเงินของคุณแสดงว่ามันค้นทรัพย์นะครับท่านจะมีรายจ่ายมหาศาลสิ่งที่คาดไม่ถึงเลยในชาวราศีมีนนะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะครับระวังจะเสียเงินเสียทองเพราะอุบัติเหตุเพศภัยด้วย คดีความด้วยวิ่งเต้นอะไรก็ระวังจะถูกหลอกถูกโกงอีก เนี่ยมันจะกลุ่มแนวแนวนี้หมดเลยนะครับโปรเจกต์อะไรที่คุณจะต้องลงทุนคุณระวังเขาจะตั้งใจมาหลอกคุณโดยตรงเลยนะครับนอกจากชาวราศีมีนแล้วราศีที่เล็งกับราศีมีนก็คือราศีกันราศีกันนะครับระวังโรคเก่าๆจะกลับมาอ่าดีฟังดีๆนะโรคเก่าๆคือถ้าเป็นสุขภาพที่มันหายไปแล้วคุณระวังในช่วงนี้ดี
เคยเป็นแล้ว
อ่าสองอุบัติเหตุ
อืม
นะครับสามเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเคราะห์ที่มาอยู่ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องเอาที่ไปเข้าไปเข้าจำนำ ไปเข้าธนาคารไปไฟแนนซ์อะไรอย่างนี้ไปรีไฟแนนซ์ก็เป็นได้นะครับ นึกออกไหมแต่ในด้านดีคุณอาจจะต้องซื้อที่ก็ได้แต่คุณก็เข้าแบงก์ไงคุณจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบประมาณอย่างนี้นะครับแต่ว่าเฉพาะเรื่องหนี้อย่างเดียวมันก็ดีไปถ้าเป็นเรื่องสุขภาพล่ะมีโอกาสโรคเก่าๆจะกลับมาให้ดูแลโรคเกี่ยวกับพันธุกรรมถ้าคุณมีสิทธิ์อัตราเสี่ยงอยู่แล้วคุณให้ดูให้ดีในช่วงนี้นะครับชาวราศีกันนะครับต้องระมัดระวังให้ดี
จะเดินทางก็ต้องดูด้วยความปลอดภัยอุบัติเหตุค่ะเพศภัย
อุบัติเหตุมีอยู่แล้วนะครับต้องระมัดระวังให้ดีครับแล้วชาวราศีแถมเยี่ยมสองราศีแล้วกันนะครับก็คือราศีพิจิกนะครับราศีพิจิก
อืม
มาจากเรือนการเรือนพันธุนะครับบ้านหรือรถยนต์นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีสิทธิ์ที่คุณจะซื้อบ้านซื้อรถโดยการกู้นะครับอันนี้คือแง่ดีแต่ถ้าแง่เสียระวังบ้านหรือรถคุณอาจจะมีปัญหา เช่นแต่ให้แก้ไขครับถ้าใครจะรีโนเวทบ้านอยู่แล้วให้รีบรีโนเวทเลย
มันเป็นช่วงจังหวะดีๆ
นะครับ ครับแต่ถ้าเกิดเรื่องรถล่ะมีสิทธิ์ที่จะเจออุบัติเหตุ หรือจะซ่อมหนักซ่อมเยอะก็ได้ถ้าเก่ามากก็เปลี่ยนนะช่วงช่วงนี้เลยเป็นการแก้เคล็ดนะครับนี่คือข้อดีนะครับส่วนในชาวราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภนะก็ต้องบอกว่าโชคดีครับราหูเริ่มย้ายนะครับราศีพิจิกกับราศีพฤษภเนี่ยราหูเคยทับมาก่อนวันที่สามสิบมีนาตอนนี้ย้ายสองราศีนี้เริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยเครียดมานานวุ่นวายถูกแทงข้างหลังถูกหักหลังสารพัดวุ่นวายเริ่มจะดีขึ้นอดทนไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วราหูย้ายแล้วท่านต้องทำไหมท่านก็ต้องทำอยู่ดีนะครับเขาเรียกราหูจะถีบ เมื่อราหูถีบเนี่ยมีเคราะห์แน่นอนถ้าใครรับจะมีโชคถ้าใครไม่รับจะเกิดทุกข์อยู่ดีครับยังยังมีทุกข์ส่งท้ายนี่คือลักษณะของดาวราหูนะครับ จะไปแล้วก็ถีบสักหน่อยนึงถีบนี่ภาษาของเอ่อดาวโหราศาสตร์นะครับเวลาดาวส่งท้ายก็จะถีบเมื่อถีบปุ๊บตรงนี้แหละจะมีแรงกระเพื่อมทำให้มีเรื่องราวอีกครั้งเอ้าราหูย้ายแล้วยังมีเรื่องอีกนี่แหละครับเป็นการทำส่ง ส่งท้ายแถม <laughs> แถมสำหรับคนดวงไม่ดีแล้วมันแปลกนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องทำพิธี รับส่งพระราหูนะครับบอกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับการทำรับส่งพระราหูจะแตกต่างกับการไหว้พระราหูโดยปกติทั่วๆไปคุณไหว้เพื่อบูชาคุณไหว้อะไรก็ได้ แต่ถ้าคุณทำการเสียเคราะห์คุณต้องเจาะจงวิธีการที่มันถูกต้อง
ค่ะพิธีรับส่งพระราหูย้ายราศีนะคะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่สองเมษายนนี้นะคะอีกห้าวันเท่านั้นนะคะใครเห็นเทปนี้แล้วอย่าพลาดนะคะรีบติดต่อเข้ามาค่ะค่าใช้จ่ายเท่ากันนะคะจะมาร่วมงานหรือจะฝากรายชื่อเข้ามานะคะค่าใช้จ่ายเท่ากันค่ะท่านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ มาดูนะคะรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้เลขอะไรไว้บ้างนะคะเมื่อรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้สี่หนึ่งศูนย์ เก้าสามหกเจ็ดค่ะ
ครับผม
เลขบนออกหนึ่งสามสาม เลขล่างออกหนึ่งศูนย์ค่ะ
เฮงปังดังรวยทั้งสามตัวบนและสองตัวเลิกล่างครับผม
เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้อาจารย์มีเลขอะไรมาฝากกัน
ครับ จากการคำนวณดวงดาวบนท้องฟ้าแล้วนะครับ การโคจรจากหลักโหราศาสตร์และดาราศาสตร์นะครับแล้วก็จุดพิกัดแล้วก็ตัดจากเส้นลุ้งเส้นแวงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ดาวทั้งหมดเจ็ดดวงดาวดังต่อไปนี้ครับดูผังตามเลยนะครับ ทีมงานเราขึ้นได้เลยนะครับมีดาวอาทิตย์ครับ
เลขหนึ่งค่ะ
ดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
พุธครับ
เลขสี่ค่ะ
เกตครับ
เลขเก้าค่ะ
มฤตยูครับ
เลขศูนย์ค่ะ
จันทร์ครับ
เลขสองค่ะ
มีหนึ่ง สาม หก สี่ เก้า ศูนย์ สองนะครับในเจ็ดตัวนี้เราทำการจับคู่ดาวเสียก่อนนะครับเตรียมกระดาษปากกาได้เลยครับอาจารย์ก้อยครับจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังเลยครับเริ่มแต่ดาวอาทิตย์ครับ
ค่ะ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะคะจับคู่ได้เป็นหนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่และหนึ่งสามค่ะเลขหกนะคะจับคู่ได้เป็นหกเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่และหกสามค่ะเลขเก้านะคะจับคู่ได้เป็นเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าสามค่ะเลขศูนย์นะคะจับคู่ได้เป็นศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์สามค่ะ เลขสองนะคะจับคู่ได้เป็นสองสี่ และสองสามค่ะคู่สุดท้ายคือสี่สามค่ะ
จับอย่างนี้จะได้ดาวทุกคู่นะครับเมื่อทำการจับได้ดาวทุกคู่แล้วเรามาดูดาวเด่นนะครับดาวเด่นในรอบนี้มีด้วยกันทั้งหมดสองดวงดาวนะครับดาวดวงรอบนี้อาจารย์เห็นสวยๆก็มีทั้งหมดสองดวงดาว ได้แก่ดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
ดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
สี่กับสามน่าจะมาหนึ่งตัวถ้าดาวเด่นไม่หลุดนะครับท่านก็จะได้
ค่ะ
เหลือตัวที่คาดคาดการไว้ก็จะน้อยลงนะครับถ้าสี่มา
สี่มานะคะจับคู่ได้เป็นสี่สาม สี่สอง สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หกและสี่หนึ่งค่ะ
ถ้าสามมา
ถ้าสามมาจับคู่ได้เป็นสามสี่ สามสอง สามศูนย์ สามเก้า สามหกและสามหนึ่งค่ะ
ครับเมื่อได้คู่อย่างนี้แล้วนะครับได้ดาวเด่นอย่างนี้ท่านก็เอาไว้เป็นในการแนวทางในการเลือกพิเคราะห์พิจารณานะครับ ท่านชอบไม่ชอบก็ว่ากันไปถ้าไม่ชอบก็เอาดาวเด่นอื่นมาจับก็ได้นะครับแต่สีรอบที่แล้วสวยอยู่นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมในเจ็ดตัวนี้มันกรองมาแล้วดาวมันสวยๆท่านก็เลือกเอาซะหนึ่งชุดนะฮะ ฝากพิธีดีๆไว้ด้วยนะครับพิธีพระราหูย้ายราศีนะครับเป็นการพิธีรับส่งดาวพระราหูย้ายราศีนั่นเองนะจะจัดขึ้นในวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับการย้ายราศีปีครึ่งเท่านั้นจะมีการย้ายหนึ่งครั้งนะครับส่งผลทุกสิบสองราศีเลยแต่แตกต่างเรื่องราวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับภาคโหราศาสตร์พระพิธีกรรมเขาเรียกว่าเมื่อทำการรับส่งพระราหูแล้ว โทษทุกข์จะลดลง จากหนักจะเบาถ้าเบาก็หายเลยนะครับทีนี้ใครจะไปรู้ว่าเราจะหนักจะเบาทำไว้ดีกว่าแก้นะครับถ้าแก้แล้วมันเจ็บตัวแน่ๆนะครับถ้าอย่างน้อยนะมนุษย์เราไม่ชอบความทุกข์แน่นอนนะครับเมื่อความทุกข์มาเราบอกโหถ้าน้อยทำไมมันเครียดจังถ้าน้อยกว่านี้เรายังพอรับไหวใช่ไหมมักจะเจอคำนี้อ่าเพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ไม่ได้หรอกครับสิ่งพวกนี้ เป็น เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ถ้าเป็นมนุษย์เราโดยปกตินะถ้าคาดการณ์ได้คงไม่มีวิชาศาสตร์ของหมอดูเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นะวิชาหมอดูเนี่ยเป็นสถิติที่มาเป็นพันๆปีนะครับ ถ้าปัจจุบันแล้วถ้า ฟังจากพระไตรปิฎกก็ สองพัน กว่าปีแล้วแต่มันมานานกว่านั้นนะครับในพระราชวังก็มีไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อหรือเหลวไหลหรือหรือหรือเพ้อพร่ำเพ้ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นสิ่งดีๆอาจารย์ฝากไว้ด้วยครับท้ายนี้ เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านเฮงปังดังรวยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ